อากาศกำลังดีครับ ลมหนาวเริ่มพัดโชยมาครับผม เดี๋ยววันนี้ครับ ผมจะเดินทางไปนิวซีแลนด์เมืองไทยครับ จังหวัดลพบุรีครับ ซึ่งเดินทางไปกับ Ford Everest Next Gen ของผมครับ กับล้อ Jaeger Vamos 6 ครับ แต่วันนี้ครับผมนัดเพื่อนไว้คนหนึ่งครับผมไม่รอช้าดีกว่าครับ เดี๋ยวเขาจะรอนานไปครับ เราเดินทางไปกันเลยครับ
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again. Outside says chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like your paper long?
วันนี้เราจะไปไหนกันรู้ไหมเนี่ย จะพาไปไหนรู้ไหมเนี่ย วันนี้เราจะไปลพบุรี
ไปดูลิง
ไม่ใช่ เขาว่าเป็นนิวซีแลนด์เมืองไทยนะ
จริงเหรอ
ตอนแรกเราก็ฟังเฮ้ยมันสวิตเซอร์แลนด์หรือนิวซีแลนด์เมืองไทยอ๋อนิวซีแลนด์เมืองไทย
เออ
ซึ่งนิวซีแลนด์เราไม่เคยไปเที่ยวไง
เออ
ก็เลยไปใกล้ๆก่อนละกันไม่ต้องนั่งเครื่องนาน
อ่าฮะ
ก็เลยต้องเดินทางไปจังหวัดลพบุรีครับวันนี้ แต่เขาว่าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวอยู่แล้ว ช่วงนี้ลมหนาวมันพัดโชยมาอยู่แล้ว มันก็น่าจะเป็นอะไรบรรยากาศที่น่าไปเที่ยวหน่อย
เออ
นะวันนี้เราเดินทางไปกับรถฟอร์ดเรา แล้วเราเพิ่งเปลี่ยนล้อไปใหม่ด้วย
หล่อหล่อมาก
หล่อไหม
หล่อ
Jaeger Vamos 6อ่านว่า Jaeger นะ ไม่ใช่จากเกอร์ด้วยนะ
อ๋อ
เราก็ออกเสียงเป็นจากเกอร์วะ Jaeger Vamos 6 สี Limited Edition
อ่า
มา by JS อันนี้ Hyper Dark อีกอย่างล้อตัวนี้อะไรรู้ป่ะ มันเป็น Lightech Plus นะ มันเป็นกระบวนการผลิต
อ๋อ
Flow Forming รีดอุณหภูมิต่ำของ lenso เขาเนี่ย
อืม อืม
คือมันได้โมเลกุลล้อแข็งแรงทนทานเบา
แต่เหมือนล้อตัวนี้มันมีนี่ไหมมีลูกเล่นอะไรไหมลูกเล่นข้างฝาปะ
อ๋อสองสไตล์ในหนึ่งชุด
เอ อ
มันเจ๋งตรงนี้แหละ มันเจ๋งคือลูกค้าจ่ายเงิน ทีเดียว
อ่ะฮะ
ได้ฝาสองแบบไปใช้งาน
เออเผื่อเบื่อก็สามารถถอดได้ใช่ไหมอ๋อ
นะเปลี่ย นแนวได้เปลี่ยนแนวได้สบายสบายตรงนี้เรานัดเพื่อนไว้คนนะวันนี้เรานัดเพื่อนไว้เจอกันที่นู่นด้วยนะ
เออ อ่ะเพื่อนซีอ่ะ
นัดเพื่อนไว้เพื่อนสีเพื่อนสีเพื่อนสีวันนี้เดี๋ยวเราจะ ไปเจอเพื่อนสีไปชมบรรยากาศหน่อย ไปนั่งคุยสัพเพเหระเมาส์มอยหน่อยไม่ได้เจอกันนานแล้วแต่ว่าแล้วเดี๋ยวเขารอนานไป
เออนั่งชิวๆ
ตอนนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่บ้านไร่ซับประยูนกันแล้วนะครับผมก็อยู่ในจังหวัดลพบุรีครับโอ้โหตอนนี้บรรยากาศดีสุดๆครับ นี่เลยครับข้างหลังเราตรงนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำครับผมเป็นไงฮะบรรยากาศดีครับ วันนี้แดดออกแบบอ่อนๆครับ ดีครับไม่ร้อนครับ บรรยากาศดีสุดๆครับ มา ตรงนี้เป็นส่วนที่ผมไม่เคยได้มาก่อนนะครับซึ่งพอได้มาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยบรรยากาศมันดีนะวิวทิวทัศน์เนี่ยค่อนข้างจะสวยเลยนะครับด้านหลังที่เราเห็นตรงเนี้ยเนี่ยจะเป็นทางรถไฟตอนแรกอะผมก็ไม่เห็นหรอกนะครับพอดีนั่งทานข้าวอยู่แล้วก็เห็นรถไฟวิ่งผ่านนะครับโอ้เป็นอะไรที่บรรยากาศดีสุดๆครับตอนนี้เราก็นัดต้องบอกว่าคนที่เรานัดเนี่ยเป็นทั้งเพื่อนนะครับเป็นทั้งพี่หลายๆอย่างไม่รู้เขามาถึงหรือยังแต่เรามาถึงแล้วเดี๋ยวเดินหาเขาก่อนดีกว่าเอ๊ะอยู่ไหนนะ เอ้านี่ไงครับคนที่ผมบอกครับเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่ครับที่นัดไว้ครับวันนี้
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้บรรยากาศ
ดีมาก
สุดๆนะฮะเคยมาแถวนี้ป่ะพี่
ไม่เคยครั้งแรกเลยครับ
ผมก็ไม่เคยนะไม่เคยมาเหมือนกันเมื่อกี้นะเราขับรถมาเห็นป่ะที่อ่างเก็บน้ำอ่ะพี่เห็นไหมทางขวามือคือก็มีแบบมีควายเยอะมากฝูงควายพี่เห็นไหมเนี่ย
ฮะ
เห็นฝูงอันนี้ไม่มุกฝูงควายจริงๆ
โห อันนี้เดี๋ยวพอดีผมขับรถมามองข้างทางไม่ได้ เมื่อกี้โอ้โหรถกระบะ
นะฮะ
มาจะค่อมเลนจะชนเราอยู่แล้ว
อ๋
ก็เลยต้องมองแต่ทางก็เลยไม่เห็นควาย
อ
นะ
นี่มันมีนี่ผมไม่เคยเห็นผมไม่รู้ว่ามันเป็นควายจริงๆหรือควายน้ำ
อ่าฮะ อ่า
เราไม่รู้ว่ามีควายน้ำหรือเปล่าไงนั่นแหละเมื่อกี้ขับผ่านมาเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะแล้วเราไม่เคยมาจุดนี้ไง
อ่า
ไม่เคยมาแถวนี้เขาเรียกอะไรบ้านอะไรนะบ้านไร่ซับประยูนบรรยากาศดีครับบรรยากาศดี
บรรยากาศที่เขาดีนะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ดู
นะ
นี่บ้านผมเลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ย
เฮ้ยบ้านคุณมีเยอะนี่ปลาบ้านคุณเพียบไปเนี่ยอ๋อนี่คือคนเลี้ยงคือจะรู้อยู่แล้วว่าต้องวิธีแบบนี้อ๋อแต่บ้านพี่ตัวใหญ่กว่านะ
ดูนะ เขาเชื่องมากเลย ใช่ตัวใหญ่กว่าแต่มันไม่เชื่องนะเพราะว่าเรายังไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กไงเขาจะกลัวคนหน่อย
อ้าว อ๋อ อ๋อ
เนี่ยแต่ไซส์เนี่ยเห็นป่ะเขาจะไม่ค่อยกลัวเรา
แต่ถ้าตัวใหญ่นี่คือนี่แหละพร้อมปะทะเราแล้ว
อ่า ใช่พร้อมมาทาละ
โอเคตอนนี้เราเขาบอกตรงนี้ใช่ป่ะที่บอกว่านิวซีแลนด์เมืองไทยหรือว่าอีกจุดหนึ่งพี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหาร
อ๋อ แล้วนี่เห็นป่ะนี่โหโคตรสวยนะในนนมองโหแบบ
เฮ้ยสวยจริง
สวยจริงสวยจริงสวยจริงใช่ใช่
สวยจริงอันนี้ไม่ใช่น้ำท่วมใช่ไหมไม่ใช่น้ำท่วมนานะ
ไม่ใช่พี่ เมื่อกี้ผมก็แอบคิดเขาเป็นอ่างเก็บน้ำบึงอะไรอย่างงี้ประมาณนี้แล้ว
โอเค เราแบบสังเกตตรงนี้ก็เหมือนน้ำท่วมทุ่ง
ผักบุ้งหลงเหลง โบ๊ะบ้าชิบไป
ไปดีกว่า
<laughs> ไปดีกว่าไปเดี๋ยวเราไป
ทีมงานพาเพื่อนเครียดอีกแล้ว
ไป กินอาหารกลางวันอิ่มแล้วครับเมื่อกี้ก็เมาส์มอยกันไปนะครับแล้วก็เดินชมบรรยากาศตอนนี้เรากำลังเดินทางไปประมาณสัก20 นาทีนะแต่ต้องบอกก่อนนะว่ารถพี่ดีมเนี่ยใส่ล้อมาสวยนะสีเขาแบบฉูดฉาดดีสไตล์เขาอะสไตล์ใครที่ชอบแบบว่าสีแนวแบบเด่นๆน่ะสี BZ พี่ดีมเขาเป็นรหัสสี BZ นะ บรอนซ์ BZ สวยสวยสวย
เหมือนเราอยู่นิวซีแลนด์
ใช่ครับ บรรยากาศดีนิวซีแลนด์มีแพะมีแกะ
แพะพันหลังอานด้วยเนี่ย
ของเรานี่ไง
ใช่
หลังอานปากยาวมาเลย แม่ บรรยากาศดีนะแต่ว่าโอเคพี่คือมันธรรมชาติไงอันนี้ธรรมชาติบรรยากาศ
แล้วก็ได้กลิ่น
กลิ่นขี้ ฮะ
กลิ่นไอดินไอดินไอดิน
ไอดินอ๋อโอเคผมก็
แหม
กลิ่นไอดินธรรมชาติมันต้องมีกลิ่นมูลสัตว์นะเมื่อกี้เราพูดขี้หยาบไปธรรมชาติต้องมีกลิ่นมูลสัตว์เข้ามาปนกับกลิ่นดิน
โอเคโอเคโอเค โอเค นิ
นี่คือ
วซีแลนด์นี่เขามีกลิ่นนี้ไหม
ผมก็ยังไม่เคยไปว่ะพี่แต่ว่าน่าจะกลิ่นคล้ายๆกันแหละ
อ๋อ
ประมาณคล้ายๆกันถ้าขับรถมาไม่นานนะ
อืม
ขับรถไม่นาน2 ชั่วโมงครึ่งก็
ก็โอเคอะ
หลีกหนีความวุ่นวาย
ใช่
ในกรุงเทพนะครับบรรยากาศ
แล้วกำลังน้ำกำลังเยอะด้วย
ใช่
ถ้าเยอะกว่านี้เราจะเป็นผู้ประสบภัยกัน
ถูกต้องครับเราจะออกไม่ได้แล้วเราจะออกไม่ได้ต้องพายเรือออกแล้ว
ใช่ อันนี้ลงคลิปไปนะ
นะ ชิลอ่ะพี่
อันนี้ลงคลิปไหม
วันนี้ชิลๆแต่คือวันนี้จริงๆฟ้ามันไม่ได้เปิดแบบ 100% นะคือตอนเราขับมาเนี่ยฝนก็ตกนิดนึงตกไหมพี่เจอฝนไหมขับมาเจอฝนไหม
อืม อืม ใช่ ใช่ มีนิดนึงมีนิดนึงแล้วก็พอมาถึงก็เนี่ยพอดีเมียพี่ปักตะไคร้ไว้
นิดนึง โอ้โหทำ
ก็เลยหยุดเลยหยุด
นะ
พายุมาเลยฝนหยุดพายุมา
ฝนหยุดพายุ depression เข้าเลยเล่นเองซะด้วย <laughs> แม่
เริ่มได้ที่แล้วเริ่มได้ที่แล้ว
ได้ที่แล้ว
อันนี้เขาใช้ไหมเนี่ยเขาใช้ด้วยเนี่ย footage เนี้ย
ใช่ไหม
ใช้จริงไหมเนี่ยใช้จริงเหรอ
พี่เปิดร้านกี่ปีละ
ก็ปีนี้เข้าปีที่30แล้ว
อย่านับอายุตัวเองอายุตัวเอง50เท่าไหร่อายุตัวเองเท่าไหร่นะฮะตอนนี้เท่าไหร่ปีนี้เข้า5เท่าไหร่เลขไทยฮะเท่าไหร่อ๋อขอโทษอ๋อโอเคโอเคโอเค
เบาๆพี่เอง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  อ๋อหยอกหยอกหยอก
หยอกหยอก
ปีนี้เข้าปีที่10 ใช่ธันวาคมครบ10ปี
โอ้ แล้วเรารู้จักกันได้ยังไงวะพี่
เคยได้ยินเรื่องนี้ปะ
ครับ
ฝนตกขี้หมูไหล
คนจังไรมาพบกัน
ว้าย <laughs> คนดีๆมาพบกันนะโอเค
ว้า เราก็ไวซะด้วย
<laughs> ซึ่งเราเจอกันเนี่ยโดยบังเอิญ
ครับ
ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าเรารักล้อเหมือนกัน
ครับ
ตอนนั้นน่ะเราอยู่ในมุมของเซลล์จริงๆก็เป็นหัวหน้าเซลล์แล้วแหละเป็น sales supervisor ซึ่งวันนั้นเราเห็นเด็กวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนพ่นสีล้อ
ครับ ครับ โอ้โห
นะยืนพ่นสีล้อแล้วก็ลงในกลุ่มในคลับ car club
ขับรถซิ่งอะไรพวกนี้
ต่างๆขับรถซิ่งต่างๆว่าเฮ้ยร้านนี้ทำไมมันมายืนพ่นสีล้อแล้วพ่นออกมาเสร็จโอ้สวยซะด้วย
ครับ สวยกว่าเราโรงงานซะด้วยในยุคนั้นนะ
เราก็แอบส่องเขาแอบส่องเขาซึ่งในมุมของเราตอนนั้นคือเราเป็นพนักงานบริษัทก็หายอดขายเข้าบริษัทแหละ
ครับ ครับ
เราก็ต้องหาแบบเฮ้ยร้านค้ารุ่นใหม่ร้านค้ายุคใหม่ที่แบบมีศักยภาพและมี passion ซึ่งเราเห็นแล้วเราว่า JS Racing Wheel เนี่ยเป็นเด็กมีไฟคนหนึ่งดูสักเดือน2เดือน3เดือนเอาวะเพราะตอนนั้นอ่ะคือปัญหาเนี่ยคือพอเวลาเปิดหน้าบัญชีมาบางทีก็เจอบิดมั่งสั่งของไม่จ่ายตังค์อย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ ไม่สนิทบิดหมด
ว้า <laughs> ไม่สลดบิดอีกเพราะนั้นคือโหเราก็เจอผู้บริหารบอกว่าแล้วจะเปิดหน้าบัญชีเนี่ยต้องดูดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยโอเคเราดูอยู่สักพักเอาวะ
ครับ ครับ
ชอบ ก็เลยเข้ามา นั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราได้รู้จักกัน
รู้จักกันเพราะผมเปิดร้านมาเข้าปีที่13แล้ว 13
13ใช่ ใช่เพราะนั้นคือ13ปีเสี่ยโน้ต13ปีใช่ไหม
ครับ
เรารู้จักกันมา12ปีเพราะตอนนั้นที่คุยกันก็คือว่าโอเคเสี่ยโน้ตเปิดร้านมาปีหนึ่งพี่ดิมก็เข้าไปหา
ครับ ใช่ใช่
และหลังจากที่รู้จักกันประมาณสักปีกว่าๆพี่ดิมก็ลาออกจากงานมาทำร้าน
ใช่ใช่
หนึ่งในไอดอลผมนะครับนี่คือเป็นแนวทางในการทำร้าน เลสเปคอีกหนึ่งคน
ครับ
ซึ่งคือเหมือนเราเขาเรียกว่าเคมีเราตรงกัน
เคมีตรงกันต้องบอกก่อนที่พี่จะออกมาเป็นเลสเปคอ่ะพี่ก็ดูแลร้านผมแล้วในจุดนั้นน่ะเราก็คุยกันแล้วมันคลิกกันเนาะคือมันเหมือนไม่ได้เราคุยกับการซื้อขายอย่างเดียวในวันนั้นมันคุยเหมือนปรึกษาสัพเพเหระคุยแล้วมันรู้สึกว่ามันสนิทใจอ่ะในวันนั้น
เหมือนเวลาแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้แม่งสวยว่ะ
โอ้โหใช่ใช่พี่ใช่
ใช่เฮ้ยหมอนวดร้านนี้โอเคว่ะ
โอ้ใช่เลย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 
ไม่ใช่สิคนละเรื่องเราคุยเรื่องงานเดี๋ยวเรื่องล้อเดี๋ยวคุณนี่ก็ครับเคิร์ฟตาม
ก็พี่วกมางี้ผมก็ต้องเคิร์มไงเคิร์มตามแต่จริงไม่ใช่ไม่ได้คุยมัน
แล้ว ตกลงแถวบางบัวทองอะไรดี
โอ้ยเพียบพี่เดี๋ยวอีกหลังไมค์หลังไมค์หลังไมค์คัดไปเลย
ร้านล้อ
ร้านล้อมีเพียบที่เรา ไอ้อย่างนั้นน่ะมันจริงๆผมกับพี่ดีมไม่มีหรอกไอ้เรื่องเจ้าชู้เจ้าเชื้อเมื่อก่อนน่ะต้องบอกว่าผู้ชายมีอยู่แล้ว
ฮะ
ในสมัยก่อน
เปลี่ยนเรื่องคุยไหม
ฮะ
เปลี่ยนเรื่องคุยไหม
ไม่เป็นไรเมียอยู่ไกลเมียไม่ได้ยิน
อ๋อเหรอโอ้เดี๋ยวแม่นั่งฟังอยู่นะ
มันไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน แหม
<laughs> แหม
ก็
ก็
สมัยก่อนนั่นคือสมัยก่อนแต่วันนี้คือมันเป็นยุคแห่งงานเราจริงๆเราสร้าง
ใช่
status สร้างฐานะ ตัวเองทั้งหมดนะครับเราทำมาทุกธุรกิจเราเนี่ยเราสร้างมาด้วยใจรัก
ใช่
เนาะเราสองคนนะเหมือนกันคือเรารักในอาชีพเรา รักในอาชีพเราแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากดูถูกอาชีพเราอะใช่
เรารักในการแต่งรถดีกว่า
ถูกต้องถูกต้อง
แล้ว อาชีพนี้มันเริ่มต้นจากความที่เราเป็นคนชอบแต่งรถชอบรถแต่งชอบรถสวย
ครับ อืมใช่
คือมาก่อเป็นอาชีพ
อืม
เพราะว่าเรารักเหมือนกัน
อืม
คือในจังหวะและโอกาสแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่พอสุดท้ายถึงเวลาหนึ่งเจโน้ตเนี่ยเรียนจบมาเสร็จปุ๊บมุเลยจะทำร้านแต่งรถจะพ่นทำล้อเปลี่ยนทำล้อ
คือตอนเรียนนะคิดอย่างเดียวเลยในตอนเรียนนะเราชอบรถใช่ไหมเราเป็นคนชอบรถมาก
อือฮึ อือฮึ อืม
คิดอย่างเดียวตอนนั้นในวันที่นั่งเรียนนะกูทำยังไงได้อยากเป็นคนรวย
อ่า
อยากเป็นคนรวยต้องทำยังไงล่ะประกอบอาชีพสุจริตแล้วทำอาชีพในสิ่งที่เรารักซึ่งมันน้อยคนนะพี่ที่จะได้ทำงานในสิ่งที่เรารักมันจริงๆอ่ะ
อ่า อ่า อืม
พอเราอยู่กับสิ่งที่เรารักเนี่ยเราจะรู้สึกว่าความเหนื่อยเราไม่มีถามว่าเราเหนื่อยกายอยู่แล้วเราทำงานทุกวันเราเหนื่อยกายแต่ว่ามันนอนพักมันก็หายเรายังมีไฟเรายังรู้สึกสนุกในการทำงานเพราะเรารักในอาชีพนี้จริงๆครับ
มีคำถาม บ้านรวยอยู่แล้วปะ
ไม่
ใช่เปล่า
อันนี้ต้องพูดเลยนะแม่เป็นข้าราชการ
อ่า
พ่ออยู่กับกงสี
อ่า
นะครับซึ่งพ่อก็จะได้เงินจากกงสีแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็แม่
กงสีนี่คืออะไรคือแบบที่เขาเอาข้าวมาแล้วก็สี
นั่นมาลงสี
อ๋อไม่ใช่เหรอเอาเลยหยอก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 
แหมจะกินข้าวสวยซะแล้ว
ต่อไม่กัดแล้วไม่กัดแล้ว
นั่นแหละแล้วก็ เราก็คืออยู่แค่ฐานะปานกลางไม่ได้แย่ไม่ได้มีเยอะนึกออกป่ะแล้วคนที่ support ผมในตอนเด็กก็คือป้า
อ่า
คือป้าผมซึ่งพี่นึกออกป่ะคือเวลาเราอยากได้อะไรที่มันดีๆทัดเทียมเพื่อนเราต้องไปขอป้า
อืม
เรารู้สึกว่าเราก็เกรงใจอะเนาะ
อ่า
แล้วเราจะทำยังไงเราอยากมีอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอันดับแรกเลยคือเรียนให้จบก่อน
อืม
เรียนให้จบเราก็คิดอยู่แล้วเราจะต้องทำงานอะไรเราอยากทำอะไรเราอยากอยู่กับเกี่ยวกับโลกยานยนต์
ไม่เคยคิดเลยว่าเฮ้ยจะต้องออกไปหาประสบการณ์ไปทำงานก่อนเพราะเท่าที่รู้จักกันมานี้ไม่เคยเป็นพนักงานเลยนะ
ใช่คืออย่างนี้ในระหว่างเรียน
อ่า
เนี่ยผมเนี่ยจะไปเป็นลูกจ้างไปเป็นเด็กรับรถที่ car care detailing แล้วก็ไปอยู่อู่คือเราอาศัยทำงานตั้งแต่แบบเด็กๆผมอยากมีเงินเราก็อยากหาประสบการณ์ผมอยากรู้ว่าเฮ้ยการเป็นลูกน้องเนี่ยแม่งมันต้องเจออะไรวะผมก็เป็นเด็กล้างรถเลยนะ
อ๋อ
car care อยู่ประมาณเกือบปีนะเป็นเด็กล้างรถรับรถเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้แล้วการทำงานในช่วงนี้แต่ผมแค่ขาดประสบการณ์ในการทำงาน บริษัทเพราะว่าสิ่งที่ผมคิดอย่างนี้ผมอยากเริ่มเร็ว
อืม
พี่นึกออกป่ะผมอยากเริ่มอะไรให้มันเร็วเพราะว่าอายุคนเราเนี่ยเราเรียนจบก็23 22 23พี่นึกออกป่ะคือแต่บางคนโอกาสไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันบางคนเขาไปเริ่มทำงานประจำเพราะยังไม่รู้เส้นทางไงแต่ผมรู้เส้นทางแล้ว
อืม อืมอืม อ่า อ่า
ว่าผมอยากจะทำอาชีพอะไรก็เกี่ยวกับรถยนต์ก็เริ่มจากพ่นสีล้อแม็กทำสีล้อแม็กก่อน
แค่เลือกเรียนก็รู้แล้วว่าเฮ้ยโอ้โหเลือกเรียนวิศวะยานยนต์ถูกไหม
ใช่ ถูกต้องครับพี่
พระจอมเกล้าแถวนั้นน่ะสตรีนนท์สวยสวยๆนั่นเลยสาว
ใช่ใช่ ผมมุ่งแต่เรียนพี่ผมมุ่งแต่เรียนกับทำงานพี่เนี่ยเริ่มดีนะ ดีนะ
โอ้โห
ผมมุ่งแต่เรียนกับทำงาน
โอเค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 ไม่ขัดไม่ขัด
มุ่งแต่เรียนเหมือนพี่ไงมุ่งแต่เรียนกับทำงาน
อ่า
เราจึงมีวันนี้ไงครับพี่ใช่ป่ะ
อ๋อ ผมก็เรียนใกล้ๆคุณนะผมเรียนวัดเขมาภิรตาราม
อ่า
นั่งรถเมล์ไปสองป้ายก็ถึงมหาลัยวิทยาลัยคุณแล้วมหาลัยคุณแล้ว
ใช่ใช่ใช่แถวนั้นก็สตรีนนท์ก็ใช้ได้
แต่ผมไม่ค่อยไปผมอยู่แต่ตีนนท์อย่างเดียว
<laughs> มันจะดีอยู่แล้วมันจะดีอยู่แล้ว
<laughs> ไม่จะดีอยู่แล้วอ่ะหยอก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 อ่ะ
นั่นแหละครับในวันนั้นเราก็มาเข้าสู่วงการเป็นเถ้าแก่เนาะแต่จุดที่ผมเริ่มเนี่ยผมต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าในช่วงที่ผมเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอ่ะผมอ่ะแอบเปิดจดทะเบียนการค้าไว้
อืม
ซึ่งผมอยู่ในบ้านทาวน์เฮาส์นะครับแล้วผมก็ใช้บ้านหลังนี้แหละเป็นที่จดทะเบียนการค้าในตั้งแต่อายุประมาณ20แล้วผมก็ flow เงินในบัญชีตัวเองก็คือแม่เนี่ยต้องให้เงินเป็นรายเดือนอยู่แล้วผมก็เอาเงินตรงเนี้ยไปหมุนซื้ออะไหล่ของมาขายนู่นนี่นั่นจับล้อแม็กนู่นนี่นั่นมาขายเพราะฉะนั้นเงินมันเลย
อืม
flow ในบัญชีเพราะฉะนั้นผมจบมาผมถึงสามารถกู้ซื้อตึกได้
สุดยอดอ่ะ
ผมวางแผนไว้แล้วเพราะ
คืออยากรู้เหมือนกันว่าแบบคือเด็กผู้ชายที่คือพอเรียนจบมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคือออกมาแบบหาธุรกิจทำเลยเนี่ยด้วยตัวพี่ดิมเองก็เรียนมาตรงนี้มาเนาะ
อ่า
จบบริหารมา
พี่จบบริหารมา
แต่ไม่เคยคิดเลยนะว่าตัวเองแบบ
จะต้องทำธุรกิจ
จะต้องทำธุรกิจทันทีคือไม่รู้หรอกว่าอนาคตเป็นยังไงแต่ว่าตอนนั้นคือแบบเราก็ไม่ได้มีฐานะแล้วก็ไม่ได้กล้าเสี่ยงด้วยเพราะบางทีแบบเฮ้ยทำงานเก็บเงินนี่หน่อยแค่จะไปลงทุนทำอะไรเล็กน้อยก็ไม่กล้าเพราะว่ากลัวเจ๊ง
อ่า อืม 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 อืม
โหสุดยอดคุณนี่สุดยอดนี่ชนแก้วหน่อยชนแก้วชนแก้วโอ้โห
ครับ
ไม่ถามผมกลับบ้างเหรอ
เดี๋ยวจะถามเนี่ยรอจุดถามคุณเนี่ยเออรอ
ถามผมว่าคืออยากตอบ
อ่า แล้วไม่แล้วจุดที่พี่มาเริ่มทำ respect เนี่ยก่อนหน้านั้นน่ะเส้นทางของพี่เนี่ยทำอะไรมาก่อนหรือว่าแบบเฮ้ยฉันต้องเปิดร้านล้อเลยเว้ย
ไม่คือเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้กล้าเสี่ยง
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีต้นทุนชีวิต
อืม
พ่อเป็นแม่ค้าตลาดนัดเอ้ยไม่ใช่แม่เป็นแม่ค้าตลาดนัด
อืม พอเป็นทหาร
พ่อเป็นทหาร
แน่
พ่อก็มีหลายบ้าน
อ๋อมีคือมีคนมีเป็นคนมีตังค์มีซื้อบ้านไว้หลายหลัง
ไม่ใช่มีเมียหลายคน
โอ้โห
มาเจาะเหลือเกินแหมพ่ออย่าดูคลิปนี้พ่อ
อ๋อ โอเค
แล้วก็เราส่วนมากเราก็อยู่กับแม่
อ่า อืม
แต่พ่อก็คือด้วยความที่เรายังเหลือความโชคดีอยู่บ้างที่พ่อแม่เนี่ยคือยังพอที่จะโอเคส่งเงินให้เราเรียนเล่าเรียนจนจบแม้จะไม่ได้แบบโหมีชีวิตสุขสบายเหมือนคนอื่นแต่ก็ไม่ได้ลำบากขนาดที่จะต้องออกไปทำงานหาเงินเองส่งตัวเองเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม อืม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  อืม
อาจจะมีแบบเฮ้ยทำงานเก็บตังค์เองบ้างเคยเป็นพนักงานเซเว่น
ครับ อ่า
สมัยแบบพาร์ทไทม์ก็เรียน
อ่า
สมัยแบบปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยตอนเรียนมหาลัย
ครับ ครับ
คืออยากได้อะไรก็โอเคไปหา
หาทำงานเสริมเอาอ่า
ทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็ซื้อนู่นซื้อนี่คืออยากได้อยากมีตามภาษาเด็กทั่วไปแต่พอเรียนจบมาเราก็พอด้วยความที่เราไม่มีต้นทุนเราก็คิดว่าโอเคเราเป็นพนักงานบริษัทนี่แหละ
อืม ก็โอเคแล้วในชั่วโมงนั้นอืม
เหมือนกันก็คือเราคล้ายกันตรงที่เราอยากรวย
อืม
แล้วพออยากรวยเนี่ยจบมาใน2 way นะพี่ดิมจบบริหารคอมมาจบตรีมาเนี่ยก็มี2
ครับ
way ว่าเราจะไปในสาย IT หรือจะไปในสายขายของ
อืม อืม
ซึ่งเราเห็นแบบพี่ๆที่เป็นเซลล์ตอนนั้นก็คือฝึกงานบริษัทไอทีที่หนึ่งเห็นเซลล์ขับรถทุกคนเลย
อืม อ่า
ส่วนพนักงาน IT support โปรแกรมเมอร์นั่งรถเมล์มาทำงานขี่มอไซค์มาทำงานแค่นั้นเลยแค่นั้นเลยโอ้
ครับ อ่าอ่า เออโอเคแล้วอยากมีรถอยากมีรถอยากมีรถ
เซลล์ขี่รถมาจะรถอะไรก็แล้วแต่ก็มีขับรถทุกคนน่ะเราก็บอกว่า
อ่า อ่าโอเค อ่า อ่าแสดงว่าชอบรถ
ใช่คือชอบรถอยู่แล้วชอบรถอยู่แล้วแต่ด้วยความที่สมัยเด็กมันก็ห่างไกลเนาะเราก็ดู
อ่า อืม
เห็นรถสปอร์ตเห็นรถซุปเปอร์คาร์สมัยเด็กๆเราก็ชอบ
อ่าเราชอบอ๋อพี่เป็นคนชอบรถแบบนั้น
ใช่เราชอบรถสวยเราชอบรถซุปเปอร์คาร์เอาจริงๆแล้วส่วนตัวเราชอบรถสวย
อืม ถามหน่อย คือคิดในวันที่เราประสบความสำเร็จแล้วนะรถในฝันพี่อ่ะพี่อยากได้รถอะไรในฝันเลยที่แบบโหแม่งกูแม่งในฝันเลยเว้ย
อยากได้ไปหมดเลย
โว้ โอ้
<laughs> จริงๆอยากได้ไปหมดอ้าวเหมือนกันไหม
ผมไม่
ไม่หรอ
ผมเป็นคนรถในฝันผมคือปอร์เช่911เพราะว่าเรียนรอดอปี2แล้วผมเรียนรอดอเสร็จผมข้ามถนนปุ๊บแล้วผมได้ยินเสียงรถลงมาจากสะพาน change เกียร์แล้วปุ้มปุ้มแม่งขับผ่านหน้าเราไปเป็นปอร์เช่ไคล่า S911 คือซึ่งวันนั้นผมบอกโหรถหานี่แม่งสวยชิบเป่งเลยเว้ยแล้วแบบเราคิดว่าวันหนึ่งกูต้องมีให้ได้วะไอ้รถแบบนี้จะช้าหรือจะเร็วต้องมีให้ได้นี่คือสิ่งที่ผมฝันที่สุดเลยนะคือฝันสูงสุดของผมเลยคือปอร์เช่นั่นแหละ
ส่วนตัวพี่ก็เราไม่กล้าฝันดีกว่าในวัยหนึ่งเราคิดว่าก่อนหน้านี้เราตั้งแต่เราเรียนจบมาเราทำงานเงินเดือนก็10,000
อืม
กว่าบาท 20,000 กว่าบาทอย่างเงี้ย
อืม
เราก็มองว่าเราไม่กล้าฝันอะ
อืม
เราแค่ซื้อหนังสือรถมาทุกๆเดือนเพื่อที่จะมาดูรถดูล้อคือเราก็เห็นรถซูเปอร์คาร์มาตั้งแต่ในหลายๆ
อืม ครับ อ่า
generation คือเราชอบรถสวย ชอบรถที่มีเสน่ห์
มีเสน่ห์
ซึ่งรถแต่ละแบรนด์แต่ละค่ายมันมีเสน่ห์ของมัน การที่เราจะซื้อรถรุ่นไหนสักรุ่นเนี่ยเราก็เลือกซื้อรถที่เขามีเป็นแบรนด์ที่มีตำนาน
อืม อา
มีมนต์เส่น่ห์เพราะฉะนั้นคือเราก็เลยไม่ได้จำกัดแบรนด์อย่างเช่นว่าปอร์เช่เราก็ชอบอยู่แล้ว
อ่า อืม ชอบอ่า
BM ก็ชอบเบนซ์ก็ชอบ
อืม
Lambo Ferrari ชอบหมด
อืมอืม
นะพูดง่ายๆว่ารถที่เขาเป็น เขาเรียกว่าเป็นรถแบรนด์ชั้นนำเราชอบหมด
อ่าพี่ชอบ
แต่ว่า
อืม
ในโอกาสการที่
แต่พี่ซื้อได้หมดเลยนะ
ไม่ได้
ซื้อได้หมดเลยนะ
ไม่ได้หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วหมดตังค์แล้วเนี่ยตอนนี้หมดตังค์
ชอบ <laughs> ซื้อได้หมดเลยนะเห็นแล้ว
หมดตังค์แล้ว
ปอร์เช่ก็ผ่านมาแล้ว
นะ
แล้วตอนนี้ก็มาม้าลำพองที่สุดไหมตอนนี้ความรู้สึกเรารู้สึกว่าเราขับรถเฟอร์รี่คันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งคือรถที่ใช่
มันใช่ แต่เรารู้สึกว่าเราก็ยังอยากได้รถคันนี้อยู่
อืม
มันเป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะเหมือนไม่เหมือนหรอไม่เหมือนหรอ
แต่ต่างกับผมนะ ผมเป็นคนชอบแบรนด์ปอร์เช่
อ่า
แล้วผมถ้าจะเปลี่ยนรถผมก็อยากได้ปอร์เช่รุ่นที่มัน top class
อื ม
ขึ้นมาแต่ถามว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนเป็นปอร์เช่รุ่น top class กว่านี้ได้ไหมได้ผมก็ happy กับมันในจุดที่มีผมเป็นคนชอบมีรถหลากหลายรูปแบบ
อืม นะ
ชอบมีรถในหลายๆ way หลายๆงานอย่างพี่ก็ต้องมีรถ daily รถ daily use
อ่า เหมือนกันก็คือ
อ่า
พี่ดิมเนี่ยชอบรถในหลายๆแบรนด์แล้วกัน แต่ว่าเป็นคนชอบรถใหม่
เออ อืม
เป็นคนชอบเทคโนโลยีของรถ เพราะฉะนั้นคือเราจะไม่ได้ชอบรถคุณเล่นรถวินเทจแล้วตอน้เนี้ย
อืม โอ ได้หมดทุกอย่างผมชอบทุกอย่าง
ถามว่าชอบไหมก็ชอบแต่ให้เลือกซื้อเนี่ยเราอยากซื้อรถที่มันเป็น
อืม อืม
generation ใหม่ๆหน่อย เพราะว่า
อืมพี่ชอบเทคโนโลยีชอบความ
ใช่ชอบเทคโนโลยีชอบหน้าตาชอบความ modern ตามสไตล์ของเรา
modern อ่า modern อ่า แล้วพี่มาทำร้านได้ยังไงครับจากพนักงานน่ะจากพนักงานแล้วขึ้นมาเป็นเถ้าแก่น่ะ
อ่ะ เมียท้องแล้วเมียอยากจะดูแลลูก เพราะตอนนั้นอ่ะสองคนรวมกันก็แสนกว่าบาทก็คิดว่าเฮ้ยก็พออยู่ได้แล้ว
อืม อืม อืม
แต่พอเมียท้องเสร็จปุ๊บเมียบอกว่าเฮ้ยอยากจะมีเวลาดูแลลูกแล้วซึ่งตอนนั้นเราก็ถึงจุดอิ่มตัวแล้วอ่ะทำงานเข้าปีที่7อ่ะซึ่งเรารู้สึกว่า
อืม อืม อ๋อ ตำแหน่งใหญ่แล้วตอนนั้นตำแหน่งใหญ่แล้ว
ใช่ใช่มันก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่หรอกแต่ว่า
อืม
รายได้มันก็พอโอเคอ่ะพออยู่ได้ถ้าพูดถึงพนักงานกินเงินเดือนก็พออยู่ได้อะ
อืม ครับ ครับ
แต่พอมีครอบครัวเสร็จปุ๊บเราอยากมีมากกว่านั้น แล้วเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันตรงจังหวะพอดี
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเอยเราตอนนั้นเราได้เรียนโทมาด้วยเรียนโท marketing 2 คือประสบการณ์การทำงานเนี่ย6ปี7ปี
อืมอืม ครับ อืม
3คือเรามี connection กับ พี่ๆนะครับพี่เฮียที่อยู่ในวงการ
อ่า
เราก็เลยมองว่าเนี่ยถ้าเราทำร้านตอนเนี้ยเราไม่เจ๊งแน่ๆก็เลยตัดสินใจออกมาทำร้านก็เลยลาออกจากงานก็เนี่ยแหละ10ปีแล้ว
ก็ อืมก็คือสั่งสมประสบการณ์
ใช่
แล้วก็ passion ของเรา mindset ของเราแล้วก็ความขยันของเรา
ใช่ ใช่ อืม
ทำให้เรามีวันนี้
อ่า
เออ
เนี่ย10ปีนี่13ปีเพราะนั้นคือเนี่ยเขามีคนว่าทำอาชีพนี้ง่ายเนาะรวยไวจังเนี่ย
13 ปี โอ้ ดูระหว่างทางนะดูระหว่างทาง
<laughs> โอ้โหทุกวันนี้ยังตีนไก่หน้าผากอยู่เลย
อย่างผม ใช่ครับผม นอนอ้าวตีนอยู่ตรงนี้แล้ว
<laughs>
อย่างผมเนี้ยผมแบบเริ่มมาจากผมไม่มีข้อมูลทางด้านโครงข่ายธุรกิจมาก
อือฮึ
ผมเป็นแค่ engineer คนหนึ่งเป็นวิศวกรคนหนึ่งที่มาทำธุรกิจ
อืม
เพราะฉะนั้นการเดินทางของผมมันก็อาจจะยาก แต่ว่าด้วยความขยันของเรานะ
อ่า
เราก็สู้นั่นแหละครับ จนเป็น J.S.Racing Wheels ครับกับ Respect Wheel ครับ แล้ววันนี้รถที่เราใช้มาก็เป็นรถที่เราใช้งานจริงๆ
ใช่ คันนี้แสนโลละ
เฮ้ยแสนโลแล้วเหรอ
ใช่แสนโลละ
โอ้ของผมเพิ่งจะ20,000โล20,000วันนี้ผมก็เอาเอเวอเรสต์มาซึ่งมันเหมาะกับสถานที่แบบนี้นะครับแล้วรถพี่วันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะพี่
ครับ ก็โหจัดเต็มคันนี้ก็
ทุกอย่าง
step ใช้งานเนี่ยแต่งธีม Respect คือการตกแต่งของเราเนี่ยเราจะเน้นว่าแต่งสวยลงตัวและใช้งานได้จริงสวยมีทรงใช้งานได้จริงคือการแต่งรถเนี่ยเพื่อนๆอยากใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้นะพี่ดิมพี่โน้ตเนี่ยคือเป็นคนที่ไม่ได้แต่งรถที่แบบโหมีอะไรก็เอะอะก็ถมเข้าไปเราจะดูธีมการแต่งว่าเราอยากจะออกให้รถของเราเนี่ยสวยออกมาเป็นทรงไหนเนี่ยเมาแล้วก็ลิ้นพันกันเนี่ยเริ่มลิ้นพันกันแล้วเนี่ยเราเกิดวันศุกร์รถก็เลยสีฟ้า
อืม เนี่ย <laughs> มาแบบ อ่า อ่า
ที่เหลือก็คือมีการจัดทรงโหลดด้วยโช้คดีๆจากค่าย
ครับ
Profender ตัวท็อปเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ยางเราก็เลือกใช้เป็นตัวท็อปจากค่ายญี่ปุ่นนะที่สำคัญเนี่ยล้อตอนนี้
รถเนี่ยสวยไม่สวยเนี่ยทุกคนนะคนแต่งรถนะมันอยู่ที่ล้อ
อันดับแรกเลย
ใช่ครับ
เห็นไหมเห็นรถพี่มาช่วงหลังล้อทองนั่นเลย
อืม พี่ชอบสีแบบ
ไม่รู้ว่าเราเป็นคนชอบล้อทองชอบล้อสีกระถาง
จากต้นไม้
<laughs> ไม่ใช่แต่นี้มันสวยกว่านะ
แต่มันสวยกว่าคือสีของพี่เรียกรหัสสีอะไรนะล้อไหม
BZ BZ
BZ อันนี้คือล้อเจเกอร์วามอส 6
เจเกอร์วามอส6แน่นอนตอนนี้กระแสดีอยู่แล้ว
ดี
เพราะว่าเขาหล่อแบบ 2 in 1ปิดฝาก็เท่
อืม ใช่
เปิดฝาก็ซิ่ง
ใช่ใช่
ได้2 feel ได้2 feel แล้วของคุณสีอะไรเนี่ย
ของผมสี Hyper Dark
สีตุ่นตุ่น
เฮ้ยมาว่าผมสีตุ่นได้ยังไง
<laughs> ยอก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 
ของผมสีของผมเนี่ยเป็นในแนวคุมธีมคุมโทนผมเป็น
อ๋อ
คนจะแบบว่าแต่งรถในคุมโทนพี่นึกออกปะสีแบบคุมโทนไงผมจะแต่งรถเป็นในแนวแบบว่าไม่ฉูดฉาดแต่พี่จะเป็นคนแต่งรถแบบว่าอารมณ์แบบฉูดฉาดแต่ลงตัวนะต้องบอกอย่างนี้
บ้านเราชอบรถสีสัน
สีสันแต่ผมจะชอบรถเป็นสีแบบ
สีสันใช่
basic basic ทั่วไปผมก็เลยชอบสีล้อที่เป็นสีนี้เพราะว่ามัน contrast กับรถได้ทุกสีแล้วยิ่งใส่กับรถสีขาวเนี่ยมันก็ไม่มืดจนเกินไปไม่สว่างจนเกินไป มันก็คุมโทนดูดุดุหรูๆ
อันนี้ฝากไว้เพื่อนๆนะว่าการแต่งรถเนี่ยเห็นไหมว่าไม่ว่าจะเป็นพี่ดิมพี่โน้ตเนี่ยสองคนเนี่ยเราจะมีการวาง
อะไรวะ ครับ
concept ในการแต่งไม่ใช่เราจะใส่อะไรเข้าไปการที่พี่ดิมใส่ล้อทองเข้าไปพี่ต้องมองแล้วว่าเฮ้ยพี่ดิมจะใส่เบรกสีอะไรพี่ดิมจะรถพี่ดิมสีอะไร
ต้องครับ อืม อืม
part พี่ดิมจะเป็นแบบไหนมันจะดูเข้ากันไหมดูลงตัวไหม ทุกอย่างมันต้องมีการวางแผนไม่ให้มันเยอะไปไม่ให้มันน้อยไปแล้วบางสิ่งที่มันเฮ้ยตรงนี้มันขาดเราก็ต้องไปหามาเติม
อืม เติม
บางไหนมันล้นไปเราก็ต้องเอาออก
เหมือนการแต่งตัวเหมือนการแต่งตัวแฟชั่นมันคือแฟชั่น
ใช่
ใช่ไหมฮะ
เพราะนั้นคือแบบอยากให้เพื่อนๆที่ชอบแต่งรถที่ติดตามพี่ทั้งสองคนนะอยากให้
ครับ
การทำรถของคุณเนี่ยมันมีความสุข
อืม
ไม่ต้องไปมองคนอื่นมาก
อืม
มองว่าเราไหวที่ตรงไหน
ถูกต้อง
รายได้แต่ละคนไม่เหมือนกันรถที่ใช้ไม่เหมือนกันคอนเซปต์การใช้งานไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือเราเอาตัวเราเป็นที่ตั้ง2คือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
ถูกต้อง ใช่ ไม่เหมือนกัน ถูกต้องครับ
อย่างพี่ดีมพี่โน้ตอย่างเงี้ยคือเราไม่ใช่แค่ร้านขายของเราเป็นร้านที่ยินดีให้คำปรึกษา2คือเราเป็น professional ทางด้านนี้เพราะนั้นคือเราวางคอนเซปต์ให้คุณ
นี้เลยครับใช่ครับ ใช่ครับ
เราเลือกของที่คุณจ่ายไหวไม่จำเป็นจะต้องมาโหซื้อแพงมาที่นี่ต้องแพงที่สุดที่นี่เป็นมิตรกับคนทุกงบประมาณทุกที่มีทุกรายได้
ถูกต้อง ไป ใช่ใช่ใช่ ถูกประมาณ ใช่ ต้อง
โดยเฉพาะแบบเนี่ยล้อแบรนด์ดีๆของคนไทยนะครับที่
อย่างเงี้ย ราคาจับต้องได้
แล้วเป็นซีรีส์ใหม่ของเขาด้วยนะ
แล้วสิ่ง ถูกต้องแล้วสิ่งสำคัญที่เราคำนึงการแต่งรถมากที่สุดเลยป่ะความปลอดภัยนั่นคือความแข็งแรงมาตรฐานของล้อ
ใช่ ใช่
แล้วเมื่อกี้เราขับมาเนี่ยเส้นทางที่เรามาเนี่ยหลุมเพียบ
อ่า อ่า
หลุมเพียบถ้าล้อที่ไม่ได้คุณภาพอ่ะเราจะกล้ารูดหลุมไหม
โอ้ยไม่มีอ่ะใช่
ไม่ใช่จะเอาว่าสวยอย่างเดียวถูกอย่างเดียวถูกอย่างเดียวอะไรก็ได้มันไม่ใช่อะไรก็ได้นะครับในการแต่งรถ
ใช่ ใช่ อ่ะนี่เป็นสิ่งสำคัญขอเสริมหน่อยในปี
สำคัญนะ ใช่
2024 ต่อ 2025 เนี่ยคนแต่งรถแบบคุณเนี่ยเป็นยุคที่หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตในโซเชียลทุกแพลตฟอร์มได้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีของล้อคุณก็สามารถ search ได้เทคโนโลยีของยางเทคโนโลยีของช่วงล่างคุณ
ใช่ครับ
search ได้หมดมีข้อมูลที่คุณได้ดู
เจอหมด ใช่ครับ
ทุกอย่างเนี่ยมันมีนัยยะทุกอย่างมันมีเหตุผลถูกและดีมีอยู่แต่ถูกมากๆและดีมันไม่มีในโลกจริงๆแต่ของราคากำลังดีเนี่ยอย่างล้อที่เราใส่เนี่ยไม่ได้ถูกมากนะ
ไม่มีไม่มี ไม่มี อืม ครับ
มันมีล้อที่ถูกกว่านี้อีกเยอะ
มี
แต่มัน
คุณภาพไหมพี่
ใช่
ใช่ป่ะทุกอย่างมันต้องแลกมาด้วยคุณภาพ
แบรนด์ล่ะ เวลาใส่ไปจอดเฮ้ยใส่
แบรนด์แท้เว้ย
Jaeger Vamos ว่ะล้อแท้ว่ะ
ใช่
อย่างเงี้ยคือมันบ่งบอกถึงภาพลักษณ์ของคุณด้วย
ครับ
2คือแบรนด์ที่เขาสร้างขึ้นมากว่าเราจะรู้จักเขา
อืม
เขาต้องสั่งสมประสบการณ์เขาต้องได้รับความไว้วางใจนั่นคือเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องจ่ายให้เขาสักเล็กน้อย
ต้องครับ ใช่
แต่มันไม่ได้แพงเกินไปนะ
การใช้งานผมบอกเลยว่า10 ปีล้อชุดนี้ก็ยังอยู่สบายในความแข็งแรงใช่
เฟี้ยว 2 in 1
ถูกต้องเบื่อี่
พ เปิดฝาฝั่งหนึ่งปิดฝาฝั่งหนึ่งเลยเลือกไม่ถูก
โอ้ได้อะเฉียบเฉียบอันนี้เฉียบเลย
<laughs> เลือก ไม่ถูก
โอ้นี่เป็นคนลังเลเนี่ยเป็นคนลังเลเนี่ยโอ้
<laughs> ลังเลเขาเรียกว่าอยากได้ทั้งคู่
แต่ผมมองว่า Jaeger Vamos เนี่ยเวลาปิดฝาผมว่ามัน luxury ดีนะ มันดูแบบเฮ้ยแม่งโทนแม่งได้มันเข้ากับรถได้หลายแบบดีมันดู
ใช่ใช่
luxury แต่พอเปิดฝาเนี่ยไม่ใช่ไม่สวยนะมันได้อารมณ์แบบสปอร์ตพี่ว่าไหมมันดูแบบสปอร์ตอย่าง Fortuner เปิดฝาก็ดูสปอร์ต
มันไม่เคอะเขินนะ
อืม
คือหลายคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยล้อที่มันเปิดฝากับปิดฝาได้ในล้อเดียวน่ะมันมีด้วยเหรอไม่เคยมีเพราะแต่ก่อนน่ะพี่เคยอยู่โรงงานล้อเปิดฝาเมื่อไหร่เนี่ยโหรูโห
อืม โอ้โโหบานเลยปั๊มอะไรนู่นนั่น
โหวงเลย บอกเลยว่าคอนเซปต์ในการออกแบบล้อเนี่ยยากมากนะ
ใช่ใช่ใช่
กว่าจะให้ล้อตัวนี้ออกมาทั้งปิดและเปิดฝาเนี่ยลงตัวทั้งคู่
ลงตัว ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับโอ้โหกับล้อตัวนี้
ใช่ ถูกต้องครับ
นอกเหนือจากความสวยงามที่คุณสามารถเลือกได้ตามใจคุณได้2รูปแบบและเรื่องมาตรฐานการผลิต
ถูกต้องครับ
เรื่องการรับประกัน
ครับ
เรื่อง branding ก็ถือว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของคนไทยแล้วกัน
branding นี่สำคัญ ถูกต้องครับ
ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับสำหรับ JS Racing Wheel นะครับที่เดิมที่เดียวนะฮะนนทบุรีนะครับผมใครที่อยู่แถวนั้นก็ฝากน้องชายผมด้วยครับ
ครับฝากร้านไว้ด้วยครับ Respect Wheel ครับที่จะแต่งรถคิดถึง Respect Wheel ครับผม ศรีนครินทร์พระราม2ฝากร้านพี่ชายผมไปด้วยครับผม
ครับ ไปครับผมเราไปเล่นกันบนสี
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แหม
แน่รักจริง
วันนี้บรรยากาศดีๆครับผมกับคนรู้ใจครับผมสุดยอดครับ
สุดยอดครับ